สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Buffbridge นะครับผมก็ขออภัยเลยนะครับหายไปนานมากเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยผมค่อนข้างยุ่งนะครับก็เลยไม่ได้ทำรีวิวเลยก็ขออภัยกันจริงๆนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัว Glock 26 นะครับผม Glock 26 ตัวนี้นะครับก็ Glock 26 นะครับจะเป็นปืนสั้นไซส์ compact นะครับผมไซส์ compact ก็ไซส์ประมาณแค่นี้เองนะครับประมาณมือเองนะครับผมก็เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยเราก็ไปดูพรีวิวกันได้เลยครับ เป็นไงกันบ้างครับหลังจากดูพรีวิวแล้วคิดยังไงกับเจ้าตัว ตัวเล็กนี้นะครับผมก็เป็นตัวเล็กที่น่ารักนะครับไซส์ เล็กๆน่ารักนะครับผมชอบกันไหมครับก็ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะครับกับเจ้าตัว Glock 26 จาก Tokyo Marui ครับผมก็มาเริ่มกันเลยนะครับกับ Glock 26 นะครับผมก็ นี่ก็จะเป็นหน้ากล่องประมาณนี้นะครับผมก็เปิดออกมาแล้วจะเจอกับคู่มือเลยนะครับจะเจอกับคู่มือ Glock 26 blah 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 แล้วก็จะมีพวกเป้าอะไรนิดหน่อยนะครับผมก็ต่อมานะครับในกล่องก็จะมีตัว แผ่นตูดแม็กให้นะครับเพราะว่าของเดิมมันเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นโลหะนะครับผมแต่ถ้าใครอยากใช้ตูดแม็กแบบเป็นแผ่นแบนๆเหมือน Glock ตัวอื่นก็สามารถใช้ได้นะครับผมซึ่งจะมาพร้อมกับเจ้าตัวกันลูก ที่เวลาใส่แม็กทำให้เวลายิงเปล่าแล้วจะไม่ทำให้สไลด์ค้างนะครับก็จะมีลูกกระสุนทดลองมาให้นะครับผม แล้วก็ในกล่องนะครับจะมีแมกกาซีน มีตัวปืน Glock นะครับผม แล้วก็จะมีเจ้าแส้ล้างปืนนะครับแส้ล้างปืนแถมมาให้มาต่อกันครับโดยตัวแมกกาซีนของตัวนี้นะครับจะมี marking Glock อยู่นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้จะมีความจุอยู่ที่ สิบสี่ นัดนะครับผมมีความจุอยู่ที่ สิบสี่ นัด เมื่อรวมใน chamber แล้วก็จะเป็น สิบห้า นัดนะครับผม ตัว ตูดที่ให้มาจะเป็นแบบอ่า นี่นะครับ Tokyo Marui ตัวนี้จะเป็นโลหะนะครับผมเพราะฉะนั้นใครอยากได้ตัวแผ่นตูดเป็นแบนก็ ต้องเปลี่ยนเป็นที่เมื่อกี้เขาให้มานะครับผม มาต่อกันที่ตัวปืนนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น Glock 26 จาก Tokyo Marui นะครับผมสวยงาม นะฮะก็มาดูฝั่งนี้กันเลยนะครับฝั่งนี้ก็จะมี Glock 26 Austria เก้า เอ็กซ์ สิบเก้า นะครับผม โลโก้ Glock อยู่ตรง grip นี่นะครับ Made in Japan เอ เอส จี เค Tokyo Marui นะครับ บี พี ตัวนี้ก็เป็น safe อะไรได้ตามปกตินะครับผม ตัวนี้เนี่ยไกจะไม่เหมือนพวก 17 ที่ยิงไปแล้วมันจะหุบไว้นะครับ อันนี้มันจะเด้งออกมาอย่างนี้เป็นปกตินะครับผมอย่าไปซีเรียสนะครับ Glock 26 เป็นทุกตัวนะครับผม ก็ ฝั่งนี้ก็จะมี serial ตรงกันนะครับ ตัวนี้ด้วย คางปืนก็จะเป็น serial เดียวกันนะครับ ข้างบนนะประมาณนี้นะครับผม การถอดประกอบก็เหมือนกล็อกทั่วไปนะครับ ขึ้นลำไว้ก่อนหนึ่งครั้งนะครับผมอย่าลั่นไกทิ้งนะครับ กด ปลดสไลด์ดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่ก็คือ Glock 26 ของ Tokyo นะครับผม โดยตัวนี้นะครับจะเป็น สไลด์พลาสติกนะครับผมสไลด์พลาสติก ตัวนี้เนี่ยห้องสูบก็จะเล็กอะไรกว่าตัวอื่นหน่อยๆนะครับทำให้แรง recoil จะค่อนข้างน้อยนะครับผมหลายๆคนก็จะถามนะครับว่าแล้วทำไมถึงต้องเล่นของ Tokyo Marui นะครับผม recoil ก็น้อยสไลด์ก็พลาสติก แล้วเรามีความจำเป็นอะไรต้องเล่นนะครับผมคือบอกไว้ก่อนนะครับว่า Tokyo Marui เนี่ยเป็นค่ายที่มีของแต่งเยอะที่สุดแล้วนะครับผม แล้วก็ด้วยความที่เขามีของแต่งเยอะที่สุดแล้วเนี่ยทำให้เขาสามารถแต่งไปได้ไกลนะครับ ก็ เอาง่ายๆเลยก็คือ ตัวนี้นะครับอ่าเป็นปืนที่ลูกค้าเขา สั่งมาเพื่อที่จะขึ้นเป็นตัวนี้นะครับผม เป็น Glock 26 Taran Tactical นะครับผมก็เลยว่าแล้วก็ตัวนี้เนี่ย บอกเลยว่าไม่สามารถนำ Glock 26 ของ WE มาใช้ได้นะครับ ก็คือเราไม่สามารถซื้อปืน Glock 26 WE มาเพื่อลงสไลด์หรือลงชุด kit ให้กลายเป็น Glock 26 Taran Tactical นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวที่จอห์นวิกใช้ในภาคสองนะครับ จะเป็นตัวพกซ่อนที่จอห์นวิกพกอีกกระบอกหนึ่งนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าจอห์นวิกเขาจะพกอยู่ สอง กระบอกนะครับ นั่นก็คือ Glock สามสิบสี่ แล้วก็ Glock 26 นะครับผม แล้วก็ถ้าถามผมเนี่ยก็ความ popular มันขนาดไหนนะครับ นี่ก็คือรอขึ้นทั้งหมดอยู่ประมาณ สาม กระบอกนะครับผมที่ผมยังไม่มีโอกาสได้ทำนะครับเนื่องเนื่องในช่วงนี้ยุ่งมากนะครับผม และนี่ก็จะมี frame custom ด้วยนะครับ สามารถที่จะหาซื้อได้ทางหากนะครับผมนี่คือข้อดีของ Tokyo Marui นะครับผมชุดพวกนี้ก็จะเป็นสไลด์ของทาง Nova นะครับผมเป็นสไลด์ Glock 26 ของจากทาง Nova นะครับผมประมาณนี้ ก็หากใครสนใจก็สามารถทักเพจ Buffbridge ได้นะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าพวกนี้ต้องขึ้นด้วย Tokyo Marui เท่านั้นนะครับ หากจะขึ้นด้วย WE จริงๆ หรืออยากจะแบบให้ผม ขยันขยอทำ WE ผมไม่รับนะครับผมเนื่องจากงานมันจะจบยากกว่า แค่ Tokyo Marui ยังจะจบยากเลยนะครับ เนื่องจากการ ประกอบงานพวกนี้มันต้องมีการตะบงตะไบอะไรอย่างนี้นะครับผมตัวนี้ยังขึ้นไม่จบเลยนะครับ รอ test อะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะ เป็นปืนที่เอาไปขึ้นตัวอื่นดีกว่านะครับ Glock 26 เอาไปขึ้นสไลด์โลหะอะไรอย่างนี้นะครับ แบบตัวนี้เนี่ยสวยเลยนะครับ เปลี่ยนสไลด์เป็นของทารานเรียบร้อยแล้ว สวยนะครับผม เสียงก็ กริบๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับกับ Glock 26 ครับ ตัวเฟรมจะเป็น Gen สาม นะครับผมทำให้ปลดแม็กเนี่ยสามารถใช้ได้เพียงแค่ด้านซ้ายด้านเดียวนะครับ ใช้มือขวาปลดนะครับผม ก็ นี่ก็อาจจะเป็นข้อเสียก็ได้นะครับเขา ยังเป็น Gen สาม อยู่นะครับผม ก็ข้อดีก็คือข้อดีของ Glock 26 ก็คือมันไซส์เล็กมากนะครับผมไซส์กับแบบ ประมาณมือเองนะครับ แต่ก็ ต้องใช้ผมแนะนำให้ใช้ปลอกแม็กของมันนะครับผมไว้ตูดแม็กของมันเพราะว่ามันจะ พอใส่ไปแล้วเนี่ยนิ้วก้อยสามารถวางถึงนะครับผมเพราะว่าถ้าหากไม่ใส่นะครับเราจะ หวิดตรงนิ้วก้อยไปนะครับทำให้ความสามารถในการ grip เนี่ยจะหายไปด้วยนะครับผม ก็แรง recoil นะครับก็จะเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับเนื่องด้วยว่าห้องลูกสูบเขาเนี่ยน้อยมากๆนะครับเนื่องจากเขาเป็นปืนไซส์ compact นะครับก็เลยทำให้อ่า recoil ค่อนข้างน้อยนะครับผมมองว่าเป็นปืนที่ เอาไปตกแต่ง vest หรือเอาไปพกในเพื่อเพิ่มความสมจริงเฉยๆนะครับไม่เหมาะกับเป็นปืนเล่นจริงจังมากขนาดนั้นนะครับเนื่องด้วยความอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความยาวท่อในก็นิดเดียวนะครับเนี่ยประมาณห้าสิบเซนได้เองนะ ประมาณห้าสิบมิลได้เองนะครับไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับผมคือท่อท่อในเนี่ยท่อรีดอะไรเงี้ยฮะถึงแม้จะไปใส่ท่อรีดเนี่ยเนื่องด้วยเขามี นะฮะ มันเรียกว่าน้อยมากนะครับทำให้ความแม่นยำเนี่ยอย่าไปหวังเลยนะครับผม ในส่วนของศูนย์หลังนะครับก็จะเป็นแต้มขาวมาทั้งศูนย์หลังศูนย์หน้านะครับผมจะไม่ใช่เรืองแสงนะครับเป็นแต้มขาวปกติเฉยๆนะครับผมไม่ได้แต้ม พรายน้ำหรืออะไรมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Tokyo Marui นะครับผมก็ตัวเฟรมจะบอกไว้ชัดพอสมควรนะครับนะฮะ Made in Japan Tokyo Marui C O L L T D นะครับผม เอ เอส จี เค นะครับก็ยี่สิบหกของ Tokyo Marui ก็จะเน้นไปทางที่ผมบอกนะครับนะทางที่เขาเรียกว่าเอามา custom ต่อนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูการวัด เอ ฟ พี เอส กันเลยครับผม ลูกจุดสองศูนย์กรัมใช้แก๊สเป่า Tokyo Marui แท้นะครับผม ก็กลับกันมาแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า เอ พี เอส ตัวนี้ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าๆนะครับ เนื่องเนื่องด้วยมันเป็นปืนที่แค่นี้นะฮะ ความความยาวท่อก็เท่านี้เอง แล้วก็ใช้แก๊สเบาเป็นสไลด์พลาสติกอีกนะครับผม ก็จะทำให้ความแรงไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่นะครับ และผมก็จะเน้นหลายๆคนเลยนะครับว่าหากเล่นปืนญี่ปุ่นสไลด์พลาสติกนะครับ ผมก็จะย้ำเป็นครั้งที่สองว่าให้ใช้แก๊ส TOKYO Marui แท้นะครับ แก๊ส TOKYO Marui แท้จะเป็นแบบนี้นะครับ สีกระป๋องจะเป็นแบบนี้ ออกสีฟ้าๆนะครับผม กระป๋องจะเป็นสกรีนมานะครับ นี่ครับลักษณะกระป๋องนะครับผม แบบนี้นะครับผม แล้วก็กระป๋องก็จะมีสองไซส์นะครับ จะมีไซส์เล็ก ไซส์เล็กตัวนี้จะเป็นสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ จะมีไซส์ใหญ่จะเป็นตัว สี่ร้อย กรัมนะครับ ก็สามารถหาเลือกซื้อได้นะครับผม แต่ ตัว สี่ร้อย กรัมก็หนักพอสมควรนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้จากร้าน Buffbridge ได้นะครับผม เพราะว่าทางผมไม่แนะนำจริงๆให้ไปใช้แก๊สเบา ที่ ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ทำให้สไลด์อ่ะจะแตกได้ง่ายนะครับ สไลด์แหกสูบแหกอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมไม่แนะนำจริงๆ ก็แนะนำให้ ใช้แก๊สแท้จะดีต่อปืนของท่านผู้ชมที่สุดครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนื่องด้วย Glock 26 เนี่ยเป็นปืนที่เขาเรียกว่าเป็น cosmetic มากกว่าที่จะเป็นการนำไปลงเล่นสนามนะครับ ตัวนี้ก็สวยงามอย่างนี้ไซส์เล็กๆ compact จริงๆนะครับ ไซส์เล็กก็ หากใครสนใจนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อร้าน Buffbridge ได้นะครับผม หากใครสนใจจะขึ้นเป็นตัว Glock Taran Tactical ก็สามารถ ทักเพจมาได้เหมือนกันนะครับผมก็วันนี้ทางเราขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ